ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเรายังตามต่อคดีข่าวใหญ่ครับค้ามนุษย์และก็ค้าประเวณีในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วปรากฏว่ามีข้าราชการระดับสูง มีลูกชายของอดีตนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ล่าสุดวันนี้กระทรวงพม.เพิ่งจะแถลงข่าวครับ เดี๋ยวบอกว่าวันพุธนี้จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็รู้แล้วครับว่ามีข้อมูลเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์ในพื้นที่ แล้วล่าสุดเนี่ยลูกชายของอดีตนักการเมืองเข้าไปมอบตัวต่อสู้คดีแล้วนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่ปรากฏว่าคดีนี้ไม่จบครับ เพราะอะไรผมพามาดูครับว่าหลังจากที่บิ๊กโจ๊กลงไปในพื้นที่สุราษฎร์ธานีแล้ว ไปหาข้อมูลในกระบวนการค้ามนุษย์ในพื้นที่ที่สำคัญครับ มันมีข้อมูลชุดหนึ่งบอกว่า คนที่อยู่ในพื้นที่สุราษฎร์ธานี เขารู้ดีว่าขบวนการค้าประเวณีนี้เป็นขบวนการไหน แล้วเป็นแก๊งไหนมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วครับ เขาไปตั้งกลุ่มหนึ่งเป็นเพจหนึ่งชื่อว่าซาเซโม พาไปดูหน้าตาของแก๊งนี้ครับ แก๊งนี้เขาเปิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 59 ครับ มีสมาชิก 500 คน 500 คนไม่พอ มีหญิงสาวอายุ 15 ปี แต่ไม่ถึง 18 ปีเนี่ยเข้าสู่กระบวนการ แล้วก็พาไปค้าประเวณีมากกว่า 50 คนครับ มีวัยรุ่นสาวๆมาเป็นสมาชิกในพื้นที่สุราษฎร์ธานีทั้งนั้นเลย แล้วปรากฏว่าคนก่อตั้งเนี่ยครับเป็นเจเปิ้ลกับเจน้ำ เจเปิ้ลกับเจน้ำเนี่ยอยู่ในขบวนการแล้วก็เป็นแม่เล้าด้วยครับ เจเปิ้ลเนี่ยทำหน้าที่ในการชักชวนเด็กสาวให้มาค้าบริการ จากนั้นก็มีเจน้ำเจโอปอแล้วก็สมาชิก 5 คนในการจัดหาให้กับคนในพื้นที่ครับ ถามว่าคนในพื้นที่หมายถึงใคร สิ่งที่ตำรวจมีการออกหมายจับไปเนี่ยมีทั้งลูกชายของอดีตนักการเมือง รวมถึงนักการเมืองท้องถิ่น แล้วปรากฏว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับไปโฟกัสที่ลูกชายของอดีตนักการเมืองรายนี้ มีประวัติโชกโชนครับ ลูกชายของอดีตนักการเมืองรายนี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 42 มีคดีพยายามฆ่าครับ และมีคดีฆ่าพนักงานขับรถด้วย มีคดียาเสพติดด้วย มีคดีข่มขืนนักศึกษา มีคดีข่มขืนสาวเมียนมาใช้อาวุธปืนกักขังหน่วงเหนี่ยว แต่บอกว่าคดีนี้ยกฟ้อง เพราะว่าสาวเมียนมาเนี่ยกลับประเทศไปแล้ว เมื่อปี 51 ครับ มีคดีข่มขืนนักศึกษาปวส ปี 2 แล้วปี 65 ล่าสุด ไปกระทำชำเราและอนาจารเด็กอายุไม่ถึง 15 ปี แต่ไม่เกินเด็กอายุ 15 ปี แต่ไม่เกิน 18 ปี พรากผู้เยาว์ทำอนาจารคดีนี้แหละครับ อยู่ระหว่างการที่เขามามอบตัว แล้วปฏิเสธข้อกล่าวหา ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยปรากฏว่าตำรวจมีการออกหมายจับล่าขบวนการค้าประเวณีในพื้นที่สุราษฎร์ธานี มีทั้งหมดเนี่ยนะครับ 41 คน แต่ว่าล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาออกหมายจับเพิ่มเติม 8 ราย เป็นแม่เล้า 1 ราย ผู้สนับสนุน 2 ราย ผู้ซื้อบริการ 5 ราย มีทั้งรายเก่า มีทั้งรายใหม่ แต่รายเก่าก็คือลูกชายของอดีตนักการเมืองคนนี้แหละครับ ที่ไปมอบตัวแล้วก็ปฏิเสธข้อกล่าวหา มีประธานสภาอบต.
ระดับประธานสภาอบตนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ และมีประธานสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งหนึ่งในสุราษฎร์ธานี ถามว่าคนสุราษฎร์รู้ไหม รู้ ถามว่าบิ๊กข้าราชการรู้ไหม รู้ แต่ทำไมกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไม่รู้ เพิ่งจะตื่นรู้ เพิ่งจะแถลงวันนี้ แล้วที่สำคัญครับ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณีแล้วซื้อบริการเด็กในพื้นที่เนี่ย เป็นคนที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพรรคประชาธิปัตย์ แถมมีพี่สาวเป็นสสในสภา รัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ก็มาจากพรรคประชาธิปัตย์ ก็มีคำถามล่ะครับว่าการไปจัดการเรื่องนี้บิ๊กข้าราชการในพื้นที่จะเอาจริงเอาจังหรือไม่ ถ้าไม่สามารถปราบปรามการค้าประเวณีในพื้นที่สุราษฎร์ธานีได้ รัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมต้องรับผิดชอบครับ
ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องจับตากันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็สังคมกำลังรอคำตอบและผลการตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
ละครดี วาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ oned.net โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store